โหพี่น้องร้านอาหารท่ามกลางดงไผ่ฮะ ร้านไอ้ป๋องนะฮะแหมชื่อเหมือนกับเฮียป๋องเลยนะ ไม่กล้าพูดเสียงดังเลยตอน อยู่กับเฮียป๋องเนี่ยนะ เนี่ยฮะ อันนี้เป็นไผ่ ไผ่หวานนี่ปลูกมาประมาณสิบปีแล้วฮะนี่โหร้านอาหารเนี่ยคนแน่นเลยฮะ น่าสนใจมากๆเลย นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้เลยโอ้โห สวยสุดๆคนเยอะจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาดูอีกฝั่งหนึ่งก็ อันนี้ปลูกไผ่เลี้ยงไว้เป็นแนวรั้วโอ้โหสวยงามมากๆนี่ฮะ ไผ่เลี้ยงปลูกไว้อย่างนี้เลย นะ อันนี้ ก็ปลูกประมาณสักสิบปีนะ และตรงกลางก็เป็น ร่องน้ำนะเลี้ยงปลาคาร์ฟสวยงาม แล้วฝั่งนี้ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่น โอ้สวยงามฮะเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยฮะ ร้าน ไอ้ป๋องนะใครมีโอกาสมาลองแวะมาดูฮะนะบรรยากาศแบบนี้ นี่ฮะ ร้านอาหารท่ามกลางป่าไผ่นะโอ้โหน้าเล็กชอบมากๆเลย นี่ฮะ สวยงาม เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นอันนี้ปลูกสามปีนะ นี่ นี่ที่เห็นอยู่เนี้ยปลูกสามปีนะไผ่ซางหม่น ส่วนที่ปลูกตรงนี้ แบบนี้ อันนี้สองปี นะ เนี่ย โอ้ยังมี สวนองุ่นอีกอือหือ บรรยากาศแบบร่มรื่นนะน่านั่งเลย นี่ฮะ นี่ นี่ฮะที่จอดรถแบบสบายๆนะ พามาชมกันฮะบรรยากาศแบบนี้หาดูได้ยาก น้าเล็กก็มาเก็บบรรยากาศไว้ฮะเผื่อมีโอกาสได้ไป สร้างบรรยากาศที่ทุ่งนาน้าเล็กหน่อยเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ โอ้โหเห็นแล้วสดชื่นเลยฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ